สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตร นะวิ่งบนล่าง ตัวเดียว เน้นๆเทียบชนกันสองสูตรให้สมาชิกได้รับชมกันครับ <coughs> ดูดีๆนะครับสมาชิกนะ สองสูตรนี้ นะครับสูตรที่หนึ่งเนี่ย ชอบมา ข้างบนนะสูตรที่สองนี่ชอบมาข้างล่างนะครับ เป็นเลขเด่นตัวเดียวฮะก็ อันนี้บนนะครับ อันนี้ล่าง ครับก็ <coughs> บนล่างเลยนะฮะสองสูตรนี้มาได้บนล่างเด้อสมาชิกเด้อพิจารณาเอานะครับ ใครชอบก็นะครับใครไม่ชอบก็มองผ่านได้นะครับ <coughs> สูตรหนึ่ง สูตรสองครับอันนี้สูตรหนึ่งสูตรสอง อันนี้ผลออกบนอันนี้ผลออกล่าง นะครับ เลขเด่นตัวเดียวนะสมาชิกนะ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันช่องแอดทอน นะครับนักคำนวณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่าน จะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้สมาชิกแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัย ว่าไปตามสูตรนะครับ เอาไปดูงวดแรกฮะสูตรที่หนึ่งนะครับ วิ่งบนล่างตัวเดียวได้เลขเจ็ดฮะสูตรที่สองนะเลขเด่นบนล่างตัวเดียวได้เลขห้าฮะ ก็ บนออกเจ็ดห้าเจ็ดล่างออกแปดห้า ครับ สูตรที่หนึ่ง นะครับ เจ็ดมาที่ ร้อยบนกับหน่วยบนสูตรที่สองเลขห้า นะครับมาที่หลัก สิบบนกับหลักหน่วยล่างนะครับ ก็สองสูตรนี้มาครบบนเลย แต่สูตรที่สองนี้มาที่หลักหน่วยล่างด้วย อ้าวก็ถูกฮะ ก็คือหมายความว่าบนล่างนั่นแหละฮะสมาชิกนะสองสองสูตรเนี่ยมาได้ทั้งบนทั้งล่างเลขเด่นตัวเดียวอุ้ย อ้าว <laughs> ตามนี้เลยนะสมาชิกนะ <coughs> อันนั้นผลออก โทษทีฮะ ทำไมมันนั่นไอ อันนี้ก็ไม่รู้ มัน ปวดปวดฟัน พูดเยอะหรือเปล่าพูดเยอะไปปวดฟันเลยหรือไง <laughs> อ่ะ นะครับ เดี๋ยวมาเขียนเสริมให้ <coughs> เอางวดที่สอง ครับงวดที่สองสูตรที่หนึ่ง อ่าวิ่งบนล่างตัวเดียวเลขสี่สูตรที่สองวิ่งบนล่างตัวเดียวเลขเก้านะครับบนออกห้าสี่สี่ล่างออกแปดเก้านะครับ สูตรที่หนึ่งเลขสี่ฮะมาที่ <coughs> สิบหน่วยบน นะครับสูตรที่สองเลขเก้านะครับมาที่หลักหน่วยล่าง นะครับมาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่สอง เอามาต่อกันงวดที่สามฮะงวดที่สามสูตรที่หนึ่งอ่าได้เลขเก้าตัวเดียววิ่งบนล่างสูตรที่สองได้เลขหนึ่งตัวเดียววิ่งบนล่าง บนออกบนเก้าเจ็ดเก้าล่างออกหกหนึ่งนะครับ เก้านะครับมาที่หลักร้อยกับหลักหน่วยบนฮะ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับหนึ่งมาที่หลักหน่วยล่างอ่ะดูจับตาดูดีๆนะครับ ก็สูตรที่หนึ่งเนี่ยมันจะมาแต่ข้างบนนะชอบมาข้างบน แต่สูตรที่สองเนี่ยชอบมาแต่ข้างล่างนะครับ ดูตามที่ผมมาร์ก สีไว้ตำแหน่งนะก็จะรู้นะครับเข้าใจง่ายๆนะครับ <coughs> เลขเจ็ด อ่ะ มาต่อกันงวดที่ สี่ฮะ งวดที่สี่สูตรที่หนึ่งวิ่งบนล่างตัวเดียวเลขศูนย์สูตรที่สองวิ่งบนล่างตัวเดียวและเลขศูนย์อ่ะช่วงกันที่เลขศูนย์ทั้งสองสูตรเลยบนออกศูนย์หกสามล่างออกศูนย์เก้างวดนี้เลขศูนย์มาทั้งบนทั้งล่างเลย อ่ะทั้งสองสูตรอ่ะบนมาที่หลักร้อยนะครับล่างมาที่หลักสิบครับ ถูกเป็นงวดที่ สี่ นะครับ เอามาต่อกันงวดที่ห้าฮะสูตรที่หนึ่งวิ่งบนล่างตัวเดียวได้เลขห้าฮะสูตรที่สองได้เลขสี่ นะครับบนออกสามเก้าห้าล่างออกสี่สาม ห้านะฮะสูตรที่หนึ่งมาที่หลักหน่วยบน สี่นะครับมาที่หลัก สิบล่าง นะถูกเป็นงวดที่ ห้านะครับ ถูกเป็นงวดที่ห้า เอางวดที่หกครับ งวดที่ผ่านมา อ่ะ แจ้งอย่าลืมแจ้งสมาชิกนะครับสำหรับสองสูตรนี้ผมเทียบชนให้เป็นงวดแรกนะครับก็คือสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนั่นเองนะสมาชิกท่านไหนที่ชื่นชอบก็ แคปสูตรไว้ฮะ ครับใครที่ไม่ชอบก็มองผ่านได้เลยนะสมาชิกนะ สูตรถูกผิดว่ากันไปตามสูตรนะครับ ถ้าใครชอบก็พิจารณาเอานะครับงวดที่ผ่านมานะครับ สูตร วิ่งบนล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งนะครับได้เลขศูนย์ สูตรที่สองวิ่งบนล่างตัวเดียวได้เลขเจ็ดฮะ บนออกหกศูนย์สามล่างออกเจ็ดเก้า นะครับ ศูนย์สูตรที่หนึ่งมาที่ สิบบนงวดที่ผ่านมาครับ สูตรที่สองเจ็ดตัวเดียวนะครับมาที่หลักสิบล่าง อ่ะถูกเป็นงวดที่ หก นะครับย้อนให้ดูหกงวดนะครับ อ่ะอ่ะผมจะไล่ให้ดูนะครับสมาชิกนะ เอาสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองนี่ห้า อันนี้มาทั้งบนทั้งล่างเลย เน้นไปที่ข้างล่างสูตรที่สองห้า งวดที่สองเก้าเก้ามาหน่วยล่าง งวดที่สามหนึ่งหนึ่งมาหนึ่ง ล่าง งวดที่สี่ศูนย์ศูนย์มา ทั้งบนทั้งล่างเลยมาที่เน้นไปที่ล่างสำหรับสูตรที่สองอันนี้สี่สี่มาสิบล่างงวดที่ผ่านมาเจ็ดเจ็ดก็มานะครับสิบล่างฉะนั้นสูตรที่สองนี่เน้นไปที่ล่างสูตรแรกนี่เน้นไปที่บนนะครับสมาชิกหน้าตามนี้เลยนะครับ อ่ะงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูกันนะนี่ฮะวิธีทำ ง่ายๆเลย ใครที่ชื่นชอบแคปสูตรไว้ฮะ วิ่งบนล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งนะครับอันนี้สูตรที่หนึ่ง โทษทีนะ ปวดฟัน <laughs> สูตรที่หนึ่งวิธีทำนำหลักแสนหนึ่งครั้งนะมาบวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกหนึ่งคงที่เอาบวกกันดูสองบวกเก้านะครับลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้า หนึ่งบวกเก้า ลงท้ายเลขศูนย์ครับ ใช่ไหมฮะ ศูนย์บวกหนึ่งนะครับก็ลงท้ายเลขหนึ่งฮะถูกแล้วฮะ ได้เลขหนึ่งนะฮะสูตรที่หนึ่งนะครับได้เลขหนึ่งบนล่างตัวเดียวนะครับ ใครชอบแคปสูตรไว้สูตรที่สองนะครับวิธีทำนำหลักหมื่นหนึ่งครั้ง นะครับบวกหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งแล้วก็บวกหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกหกคงที่เอาบวกกันดูห้าบวกศูนย์ลงท้ายเลขห้าห้าบวกศูนย์ก็ลงท้ายเลขห้าห้าบวกหกคงที่ลงท้ายเลขหนึ่งอ่ะงวดนี้ชนกันทั้งสองสูตรเลยเลขหนึ่ง นะครับงวดนี้ผมคิดว่าหนึ่ง นะไม่มาบนก็มาล่างแต่ต้องมีแน่ๆนะครับตามสูตรแต่ใจจริงผมก็ชอบหนึ่งซะด้วยสิ วันนี้นะครับทั้งบนทั้งล่างเลยก็ฝากพิจารณานะใครชอบเหมือนผมก็แคปสูตรไว้ นะครับ งวดนี้ชนกันที่เลขหนึ่งนะครับ <coughs> ทั้งสองสูตรเลย นะครับ งวดประจำวันที่นะครับ สิบหกทับสามทับหกเจ็ดรอลุ้นกันฮะจะมีมาไหม งวดนี้ประหยัดตังค์เลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับอ่ะเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ